สวัสดีครับ ผมแม็กจากร้านมิวกะแมคทอยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวรถตัวนี้เป็น รถเชิงพ่นควันอีกแล้วนะฮะแต่อันนี้เป็นรถที่มีแนว เหมือนรถแข่งในสมัยก่อนนะฮะแล้วก็มีเครื่องเจ็ตตัวนี้นะฮะเจ็ตเป็นเขาจะนับสูบแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก สิบสองสูบเครื่องเจ็ตสิบสองสูบนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเราก็รีวิวอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้เป็น เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูเลยดีกว่า เอาคัตเตอร์ทุกคน อืม โอเคนะแล้วก็กรีดออกมานะใครใช้คัตเตอร์ก็ระวังด้วยนะครับผมบาดมือ ฮะเดี๋ยวเจอเหมือนผมฮะ เต็มเต็มมือเลยฮะ อันนี้นะครับผมที่ชาร์จ แบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวดูดน้ำนะฮะ น้ำเนี่ยเดี๋ยวผมไปใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูดน้ำใส่ด้วยโอเค ก่อนอื่นเราก็ ดึงรถออกมาก่อนครับก่อนก่อนเราจะดึงรถได้เนี่ย เขาจะมีตัวน็อตข้างใต้มาให้นะอ่า แล้วก็หมุนออกมา ฮะ อันนี้นะครับผมแล้วก็ นี่ฮะโอเค ตอนนี้ได้รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีโมท ดึงออกนะ โอเคนะอันนี้ รีโมทก็เชิงเดียวกันมีน็อตก็คือไขน็อตออก นะครับปึ๊บ โอเคแบบนี้นะครับผม แล้วก็ดึงออกมา ทางด้านบน นะคือค่อยๆดึงนะครับ มันจะเป็นข้างล่างมันจะ ติดนิดหนึ่งนะให้เราค่อยๆดึง ออกมานะครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราได้รถกับรีโมทแล้วเดี๋ยวเอากล่องลงไป โอเคนะรีโมทได้มาแล้ว ฮะอืม ต่อไปเนี่ยเดี๋ยว เราจะไปไอ้นี่กันนะครับ ประกอบก่อนนะฮะก่อนอื่นก็ต้องใส่ถ่านก่อนนะฮะ ใส่ถ่านก็นี่ฮะถ่านตัวนี้แบตแบตเตอรี่นะครับ ใส่ที่ตรงข้างล่างตรงนี้นะมันจะมี ช่องให้ใส่นะไขควง เสียบเข้าไปนะแล้วก็ ไขออกมาได้อันนี้ใหญ่ไป รับหนึ่งนะ ไขควงอันเล็กกันอ่ะนี่ได้ฮะ ไขควงอันเล็กก็ไขไป นะ อันนี้นี่สวยนะฮะสวยถ้าเอาเป็นรถโมเดลนี่ สวยเลยนะครับคันนี้ ราคาเนี่ย หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับโอเค แกะออกมานะตรงนี้ถ้าใครไม่มีเล็บก็ ไขรูครับช่วยคุณได้ปุ๊บออกมาดึงออกมาวันนี้ นะแล้วก็ใส่แบต แบตเตอรี่อ่ะนี่ นะแบตเตอรี่ ตั้งแบบนี้นะแล้วก็ สวมใส่อย่างง่ายดาย เสียบเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ นะ โอเคแบบนี้นะตอนนี้ได้แล้ว นะครับผมแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแบตนะฮะอืม แบบนี้นะฮะ อ๋อเนี่ยมันจะมีไฟ เห็นไหมฮะ มีไฟออกมาให้อ่าแบบนี้โอเค พอมีไฟปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเราปิดสวิตช์ตรงนี้ไปก่อน เรามาเคลียร์รีโมทกันต่อนะฮะ รีโมทนะครับผมเป็น ตัวรีโมทแบบไกลปืนนะ อันนี้ อ่าโอเค ส่วนที่ใส่ถ่านจะอยู่ตรงนี้ โอเค นะครับ แล้วก็นำถ่านตรง A มาใส่ สองก้อนแบบนี้นะฮะ ไขน็อตนะไขน็อตจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บพอไขน็อตออกปุ๊บเราก็ น็อตไปสองตัวนี้นะเราก็ สไลด์ออกเนี่ยสไลด์ออก เฮ้ย ทุกคนมันต้องสไลด์อย่างนี้ อ่านี่ออกมาแล้วนี่ฮะ ถ่านสองเอสองก้อน นะผม ใส่เข้าไปแบบนี้ สองก้อนนะครับอ่าโอเคไฟติด ส่วนมันจะมีบอกนะว่า ตรงไหนเป็นไฟยังไงนะ นี่ โอเค แล้วก็ปิดฝา อ่าหลักการมันจะซับซ้อนนะฮะเวลาเราเปิดหรือปิด หลักการของมันมันจะมีแง่งน้อยนะแง่งน้อยๆ อันฟุ้งฟิงนะฮะก็คือ เสียบไอ้แง่งน้อยๆอันฟุ้งฟิงเข้าไปปุ๊บ อ่ะโอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะแล้วก็เปิดตัวรถครับผม โอเค รอสักครู่ โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเติมน้ำก่อนสักครู่ โอเคนะครับผมกลับมาละ ก่อนอื่นเราก็ต้องเติมน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำ เนี่ยเติมน้ำใส่เข้าไปนี้นะครับ ให้น้ำไหลขึ้น กดไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ หันกลับมาที่เดิม โอเคแล้วก็เปิดจุกตรงนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ดึงจุกอันนี้ออก แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็ดูนะครับว่าน้ำเต็มหรือยังถ้ายังไม่เต็มก็ ใส่เข้าไปนิดนึงนะ นี่ครับผมโอ้โหมีควันละ นี่ฮะ มีควันออกมาแล้วดูทุกคนสวยมากนะครับ แล้วคือมัน มันไม่เปียกนะฮะคือรถพ่นควัน ทุกตัวเกือบทุกตัวนะมันจะไม่เปียก อ่า แล้วเวลาปิดนะครับเวลาเปิดปิดเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับผมปุ่มตรงนี้ สมมติเรากดหนึ่งที ปิดกดอีกทีตรงนี้นะตรงนี้ อ่าดูทุกคน ฮะแบบนี้ สวยไหมทุกคนสวยไหม ทุกคนว่ามันสวยไหม สวยเลยนะครับผม อันนี้ โอเค ต่อไปนะ ลูกเล่นก็ปกตินะเหมือนรถธรรมดา ความแรงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเทสกันในบ้านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเทสกันในบ้านนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองบึนๆให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับผม ก่อนอื่นก็ขับรถเข้ามาใกล้ๆ ถือว่าความเร็วนี่ใช้ได้นะ ดูดิ ยางหลังเป็นยางรู้สึกจะเป็นยาง ยางใหญ่กว่ายางหน้านะครับ โอเค เราเปิดควันกัน อ่า โอเคฮะ เราจะเห็นควันแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่ฮะ สวยเลยนะครับ รถ รถมีหลายสไตล์นะ เห็นไหมว่าเวลาเราเดินหน้าแล้วถอยหลังเนี่ย มันจะไม่ค่อยถอยให้เรานะ รู้ไหมทำไม เพราะว่ายางหลังมันใหญ่กว่า เวลาเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้ เพราะว่ายางหลังรอบมันจัดกว่านะครับ โอเค